ถอดรหัสทุกข์ของคนมีเงินและคนอยากรวย แก่นเรื่อง อริยสัจข้อที่ หนึ่ง ทุกข์ และข้อที่ สอง สมุทัย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในทางสายกลางการเงิน พอดแคสต์ที่จะพาคุณเดินทางค้นหาความมั่งคั่งที่แท้จริง ความมั่งคั่งที่วัดค่าไม่ได้ด้วยตัวเลขในบัญชี แต่คือความสงบสุขในจิตใจ ในตอนที่แล้ว เราได้พูดถึงการใช้ปัญญาพุทธและสโตอิก เพื่อเป็นแนวทางในการปลดหนี้สิน ซึ่งเป็นความทุกข์ที่ชัดเจนและจับต้องได้ง่ายที่สุด แต่ในวันนี้ผมอยากจะชวนคุณดำดิ่งลงไปให้ลึกกว่านั้นครับ ลึกไปถึงต้นตอของความทุกข์ทางการเงินในทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงคนสองคนครับ คนแรกคือคุณ เอ เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ทำงานประจำจันทร์ถึงศุกร์ หลังเลิกงานและวันเสาร์อาทิตย์ ก็ไปขับรถส่งอาหาร ทำงานพิเศษ แทบไม่มีวันหยุด คุณเอมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ คือการเก็บเงินดาวน์บ้านหลังแรกให้ได้ และซื้อรถยุโรปมือสองที่ใฝ่ฝันมานาน คุณเอเหนื่อยมากครับ เหนื่อยจนบางครั้งก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งอยู่ในวงล้อ ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะอยู่ที่เดิม แต่เขาก็บอกตัวเองเสมอว่า อดทนไว้ ถ้ามีบ้านมีรถเมื่อไหร่ เราจะมีความสุข คนที่สองคือคุณบี คุณบีประสบความสำเร็จอย่างสูงในหน้าที่การงาน มีบ้าน มีรถ มีเงินลงทุนในพอร์ตหลายสิบล้าน เรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่คุณเอฝันถึง แต่ทุกคืน คุณบีจะนอนไม่ค่อยหลับ เขาจะหยิบมือถือขึ้นมาเช็คข่าวเศรษฐกิจโลก เช็คความผันผวนของตลาดหุ้นอยู่ตลอดเวลา ใจของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ว่าสิ่งที่สร้างมาจะพังทลายลงไป เวลาไปพบปะผู้คน เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่า คนเหล่านั้นเข้ามาหาเขาเพราะตัวตนจริง ๆ หรือเพราะผลประโยชน์ ลึกๆแล้ว คุณบีรู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่าอย่างประหลาด คำถามคือ ระหว่างคุณ เอ ผู้อยากรวย กับคุณ บี ผู้ร่ำรวยแล้ว ใครมีความทุกข์มากกว่ากันครับคำตอบจากมุมมองของพุทธศาสนาก็คือ ทั้งสองคนต่างก็ตกอยู่ในทะเลทุกข์ไม่ต่างกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้เครื่องมือวินิจฉัยโรคทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด นั่นคืออริยสัจสี่มาผ่าตัดให้เห็นถึงแก่นแท้ของทุกข์ทางการเงิน และสาเหตุที่แท้จริงของมัน เพื่อที่เราจะได้หยุดรักษาแค่ที่ปลายเหตุ และเริ่มต้นแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริงครับ เรามาเริ่มกันที่ทุกข์ของคนอยากรวยหรือกรณีคุณเอกันก่อน ทุกข์ของคนในกลุ่มนี้ดูเหมือนจะเข้าใจง่ายที่สุด นั่นคือ ทุกข์เพราะความไม่มีหรือทุกข์เพราะความขาดแคลน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป เราจะเห็นชั้นของความทุกข์ที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ หนึ่ง. ทุกข์จากความเหนื่อยล้า physical and mental exhaustion นี่คือทุกข์ที่เห็นได้ชัดที่สุดครับ คือความเหนื่อยล้าทางกายและจิตใจ จากการทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำเพื่อไล่ตามเป้าหมายทางการเงิน สภาวะที่เรียกว่า hustle culture ที่สังคมยุคใหม่ยกย่องว่าเท่ แท้จริงแล้วมันคือการเบียดเบียนตัวเองอย่างมหาศาล คือการนำเวลาชีวิต สุขภาพและความสัมพันธ์ ไปแลกกับตัวเลขในบัญชี โดยหวังว่าวันหนึ่งมันจะคุ้มค่า สอง. ทุกข์จากความกลัว fear ลึกลงไปกว่าความเหนื่อย คือความกลัวครับ คือความกลัวที่จะตามเพื่อนไม่ทัน กลัวที่จะถูกสังคมมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ FOMO Fear of missing out ความกลัวนี้เองที่เป็นเหมือนแส้ที่คอยเฆี่ยนตีให้คุณเอต้องวิ่งต่อไปในวงล้อไม่หยุดพัก แม้ร่างกายและจิตใจจะร้องขอให้หยุดก็ตาม สาม. ทุกข์จากความว่างเปล่าหลังได้มา The emptiness of arrival และนี่คือทุกข์ที่เจ็บปวดที่สุดครับ คือความรู้สึกโหวงเหวงว่างเปล่า เมื่อในที่สุดเราก็ได้ของที่ต้องการมาครอบครอง ความสุขจากการได้รถคันใหม่ หรือกระเป๋าใบใหม่ อาจจะอยู่กับเราแค่หนึ่งสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือน แต่หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นของธรรมดาชิ้นหนึ่ง แต่ภาระหนี้สินที่ตามมายังคงอยู่กับเราไปอีกหลายปี ความสุขที่ได้มา มันไม่คุ้มค่ากับพลังชีวิตที่เสียไปเลย แล้วอะไรคือต้นตอของทุกข์เหล่านี้ อริยสัจข้อที่ สอง สมุทัย ชี้ไปที่จำเลยตัวเดิม คือตัณหาหรือความทะยานอยาก ในกรณีของคุณเอ ตัณหาที่ทำงานอย่างหนักคือภวะตัณหา มันไม่ใช่แค่การอยากได้บ้านหรือรถ แต่เป็นการอยากมีอยากเป็นครับ อยากเป็นคนที่ถูกมองว่าประสบความสำเร็จ อยากมีตัวตนที่ได้รับการยอมรับในสังคม บ้านและรถจึงไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย หรือยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่เขาต้องการใช้เพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเอง นี่คือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เขายอมเหนื่อยแทบขาดใจครับ ทีนี้เราลองข้ามฝั่งมาดู ทุกข์ของคนมีเงินหรือกรณีคุณบีกันบ้างครับ หลายคนอาจจะคิดว่า ถ้าฉันรวยอย่างคุณบี ฉันคงไม่มีวันทุกข์แน่นอน นั่นคือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดครับ เพราะทุกข์ของคนรวยนั้น มันทั้งลึกซึ้งและหาทางออกได้ยากกว่ามาก หนึ่ง. ทุกข์จากความวิตกกังวล anxiety of loss ทุกข์ข้อแรกคือความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ ยิ่งมีมากก็ยิ่งกลัวมาก ความมั่งคั่งที่ควรจะเป็นเครื่องมือสร้างอิสรภาพ กลับกลายเป็นกรงทองที่จองจำพวกเขาไว้กับความกังวลไม่สิ้นสุด เงินไม่ได้เป็นทาสของเขา แต่เขากลายเป็นทาสของเงินไปโดยไม่รู้ตัว ต้องคอยเฝ้าระวังมันตลอดเวลา สอง ทุกข์จากความโดดเดี่ยว The isolation of wealth เมื่อคุณมีเงินทองมากมาย คุณจะเริ่มแยกไม่ออกว่าใครเข้ามาหาคุณด้วยความจริงใจ หรือใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ความระแวงสงสัยนี้จะค่อยๆ กัดกินความสัมพันธ์ และสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาระหว่างคุณกับคนรอบข้าง สุดท้ายคุณอาจจะมีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับไม่เหลือใครสักคนที่คุณจะสามารถเปิดใจคุยได้อย่างสนิทใจ นี่
ถ้าการวิ่งตามเงินอย่างไม่สิ้นสุดคือโรค แล้วสภาวะของจิตใจที่แข็งแรง และเป็นอิสระจากความทุกข์เรื่องเงินอย่างสิ้นเชิงนั้น มันเป็นแบบไหน พระพุทธเจ้าทรงเรียกสภาวะแห่งการดับทุกข์นั้นว่า นิโรธ ในโลกการเงินยุคใหม่ เราอาจจะเรียกมันว่า นิพพานทางการเงิน ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับว่า นิยามและรสชาติของอิสรภาพที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ ลองกลับไปสำรวจใจของตัวเองดูนะครับว่า ทุกทางการเงินที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของคุณ มีหน้าตาเป็นแบบไหน เรื่องที่สอง ชื่อตอน นิพพานทางการเงิน เมื่อความพอคือความมั่งคั่งสูงสุด แก่นเรื่อง อริยสัจข้อที่สามนิโรธ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ทางสายกลางการเงินครับ ในตอนที่แล้ว เราได้ใช้แว่นขยายแห่งอริยสัจสี่ส่องลึกลงไปในบาดแผลของจิตใจ เราได้ผ่าตัดและวินิจฉัยโรคทางการเงินที่แท้จริง เราได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคุณ เอ ผู้เหนื่อยล้าจากการไล่ล่า หรือคุณ บี ผู้ร่ำรวยแต่เต็มไปด้วยความกังวล ทั้งคู่ต่างก็ติดอยู่ในกับดักของตัณหาและอวิชชาไม่ต่างกัน เมื่อเราวินิจฉัยโรคได้แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ สภาวะของการหายดี พระพุทธเจ้าทรงเรียกสภาวะแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงนี้ว่า นิโรธ ซึ่งคนทั่วไปมักจะแปลคำนี้ว่า ความดับ หรือความว่าง และเกิดความเข้าใจผิดไปว่ามันคือการไม่มีอะไรเลย คือการต้องสละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปใช้ชีวิตอย่างฤาษีชีไพร ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมากครับ นิโรธไม่ได้แปลว่าความว่างเปล่าในเชิงของการไม่มีอะไร แต่มันคือความเต็มเปี่ยมที่เกิดจากการไม่ต้องโหยหาสิ่งใดมาเติมอีกต่อไป มันคือความรู้สึกอิสระของแก้วน้ำที่เต็มแล้ว จึงไม่ต้องการน้ำจากภายนอกอีกต่อไป และในโลกการเงิน เราจะเรียกสภาวะนี้ว่า นิพพานทางการเงิน Financial Nirvana นิพพานทางการเงินไม่ใช่การมีเงินในบัญชีเป็นศูนย์ หรือการปฏิเสธวัตถุอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่มันคือการบรรลุถึงสภาวะที่จิตใจของเราเป็นอิสระจากอำนาจของเงินอย่างสมบูรณ์ มันคือการสิ้นสุดลงของความทุกข์ ความกลัว ความกังวล และความอยากที่เกี่ยวกับเงินทั้งหมด จนกระทั่งเงินกลับไปอยู่ในสถานะที่มันควรจะเป็น นั่นคือการเป็นแค่เครื่องมือที่มีประโยชน์ แต่ไม่มีอำนาจใด ๆ เหนือความสุข หรือความทุกข์ของเราอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรสชาติของอิสรภาพนี้กันครับ ว่าชีวิตของคนที่ได้สัมผัสกับนิพพานทางการเงินนั้น มันรู้สึกอย่างไร อะไรคือแก่นแท้ที่อยู่ในกล่องดวงใจของความมั่งคั่งที่แท้จริง จากการตกผลึกทางความคิด ผมพบว่าหัวใจของนิพพานทางการเงิน ประกอบขึ้นจากเสาหลักแห่งอิสรภาพ สาม ประการครับ เสาหลักต้นที่ หนึ่ง อิสรภาพจากความกลัว Freedom from fear นี่คือรสชาติแรกและทรงพลังที่สุดที่คุณจะได้สัมผัสครับ ลองจินตนาการถึงการตื่นนอนในตอนเช้า แล้วพบว่าความรู้สึกหนักอึ่งที่เคยกดทับอยู่กลางอก มันหายไป ความกังวลที่ว่า ถ้าพรุ่งนี้ตกงานจะทำยังไง ถ้าตลาดหุ้นตกหนักจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าป่วยขึ้นมาจะเอาเงินที่ไหนรักษา ความกลัวเหล่านี้มันจางหายไป ไม่ใช่เพราะคุณมีเงินมากพอที่จะรับมือได้ทุกสถานการณ์นะครับ แต่เพราะคุณได้ฝึกฝนจิตใจจนตระหนักรู้ว่า คุณค่าในตัวเองของคุณไม่ได้ผูกติดอยู่กับตัวเลขในบัญชีธนาคาร คุณได้แยกตัวตนของคุณออกจากความมั่งคั่งของคุณได้อย่างเด็ดขาดแล้ว คุณบีในตอนที่แล้ว ทุกข์เพราะเขารวมตัวตนเข้ากับพอร์ตการลงทุนของเขา เมื่อพอร์ตโต เขารู้สึกมีคุณค่า เมื่อพอร์ตตก เขารู้สึกไร้ค่า แต่คนที่บรรลุนิพพานทางการเงิน จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ต่อให้เงินทั้งหมดหายไปในวันพรุ่งนี้ แต่ปัญญา ความสามารถ และคุณงามความดีในใจ ยังคงอยู่กับเขาครบถ้วนทั้งหมด เขาจึงไม่กลัว มันเปรียบเสมือนคนที่เรียนรู้ที่จะว่ายน้ำครับ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะกลัวทะเล คือความผันผวนของเศรษฐกิจ แต่เมื่อเขาว่ายน้ำเป็นแล้ว ต่อให้คลื่นจะสูงแค่ไหน เขาก็รู้ว่าเขาสามารถลอยตัวและเอาชีวิตรอดได้เสมอ นี่คือความมั่นคงภายในที่แท้จริง คืออิสรภาพจากความกลัวครับ เสาหลักต้นที่สอง อิสรภาพจากความต้องการ Freedom from want นี่คือเสาหลักที่เปรียบเสมือนแกนกลางของนิพพาน มันคือการที่เราได้ก้าวข้ามตัณหา หรือความอยากไปแล้วครับ อีกครั้งนะครับ ไม่ใช่การกดข่มความอยาก แต่คือการก้าวข้ามไปเลย ณ จุดนี้ พลังวิเศษที่เรียกว่าสันโดษ หรือ contentment จะปรากฏขึ้นในใจของคุณอย่างสมบูรณ์ สันโดษไม่ใช่มีน้อย แต่คือต้องการน้อย คุณจะค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นเรียบง่าย และหาได้จากสิ่งรอบตัว จากบทสนทนากับเพื่อน จากการอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม จากการเดินเล่นในสวนสาธารณะ ลองจินตนาการตามนะครับ คุณกำลังเดินผ่านร้านขายนาฬิกาหรู คุณมองเข้าไป เห็นนาฬิกาเรือนละล้าน แต่แทนที่จะรู้สึกอิจฉา อยากได้ หรือรู้สึกต่ำต้อย ใจของคุณกลับนิ่ง และสงบ คุณชื่นชมความงามของมันได้ ในฐานะงานศิลปะชิ้นหนึ่ง แล้วก็เดินจากไปโดยไม่มีความรู้สึกอยากครอบครองแม้แต่น้อย นี่คืออิสรภาพที่ทรงพลังมากครับ เมื่อคุณไม่ต้องการอะไรจากโลกภายนอกอีกต่อไป การตลาด โฆษณา หรือเทรนด์ใหม่ๆ ก็จะไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกครับ คุณจะกลายเป็นผู้บริโภคด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยกิเลส นี่คืออิสรภาพจากความต้องการครับ และเมื่อคุณมีอิสรภาพจากความกลัว และอิสรภาพจากความต้องการแล้ว เสาหลักต้นสุดท้ายที่งดงามที่สุดก็จะปรากฏขึ้นครับ เสาหลักต้นที่ สาม อิสรภาพในการเลือก freedom to choose นี่คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดของนิพพานทางการเงินในยุคปัจจุบันครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่คุณซื้ออะไรได้บ้างนะครับ แต่วัดกันที่คุณเลือกใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตกับอะไรได้บ้างต่างหาก
ความจริงก็คือ เงินเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เครื่องวัดคุณค่า คุณค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เราเป็น คือความดี ความเมตตา สติปัญญา และทักษะความสามารถที่เรามีต่างหาก สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า อริยทรัพย์ คือทรัพย์สินอันประเสริฐที่ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ วิธีฝึกฝน ลองท้าทายตัวเองดูครับ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เมื่อต้องแนะนำตัวเองกับคนใหม่ๆ ลองไม่พูดถึงเรื่องงานหรือสถานะทางการเงินของคุณเลย แต่ให้พูดถึงสิ่งที่คุณรัก ความฝันของคุณ หรือหนังสือที่คุณเพิ่งอ่านจบ แล้วสังเกตความรู้สึกของตัวเองดูครับ มิจฉาทิฏฐิข้อที่ สอง ความสุขที่ถาวรจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ครอบครองสิ่งของที่ไม่ถาวร นี่คือความเชื่อที่ทำให้เราติดอยู่ในวงล้อแฮมสเตอร์ คือการคิดว่า ถ้าฉันมี บ้านในฝัน รถคันใหม่ เงิน สิบ ล้านบาท เมื่อไหร่ ฉันจะมีความสุขอย่างแท้จริงและถาวร ความเป็นจริงของคนยุคปัจจุบัน วงจรการอัปเกรด The Upgrade Cycle คุณทำงานหนักเพื่อซื้อ iPhone รุ่นล่าสุด คุณมีความสุขมากในสัปดาห์แรก แต่พอผ่านไปไม่กี่เดือนความตื่นเต้นนั้นก็จางหายไป มันกลายเป็นของธรรมดา แล้วพอรุ่นใหม่ออกมาความอยากได้ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง นี่คือบทเรียนเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตประจำวันของเรา แต่เรากลับไม่เคยเรียนรู้ ภาพลวงตาของคำว่า เกษียณ หลายคนในกลุ่ม FIRE Financial Independence Retire Early ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งไล่ตามตัวเลขมหัศจรรย์ โดยเชื่อว่าเมื่อวันที่เขามีเงินครบตามเป้า และได้ลาออกจากงาน ชีวิตจะมีความสุขไปตลอดกาล แต่ความจริงก็คือ หลายคนที่ไปถึงจุดนั้นกลับพบกับความว่างเปล่า เพราะเขาไม่ได้เตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายเดิม สุดท้ายพวกเขาก็ยังคงเป็นคนเดิมที่มีความกังวลและความทุกข์ในรูปแบบใหม่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สัจธรรมก็คือ ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง อนิจจัง ความสุขที่เกิดจากการได้วัตถุมาครอบครอง จึงเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่เจือปนด้วยความกลัวที่จะสูญเสียมันไป ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนจึงต้องมาจากแหล่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็คือจิตใจของเราเอง วิธีฝึกฝน ครั้งต่อไปที่คุณซื้อของชิ้นใหม่ที่อยากได้มานาน ลองฝึกเจริญสติดูครับ ในวันแรกให้สังเกตความสุขที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ในวันที่ สาม วันที่ เจ็ด วันที่ สามสิบ ให้คอยสังเกตความรู้สึกนั้นดูว่ามันยังคงเท่าเดิมหรือไม่ การเฝ้าดูความจางหายไปของความสุขนี้ ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการยอมรับความจริง ซึ่งจะทำให้เราค่อยๆคคลายจากการยึดติด มิจฉาทิฏฐิข้อที่ สาม ความสำเร็จทางการเงินคือการได้มาและการสะสมให้ได้มากที่สุด นี่คือความเชื่อที่ผลักดันวัฒนธรรมการทำงานหนักเกินพอดี และการบริโภคเกินความจำเป็น คือการมองว่ายิ่งมีมาก ยิ่งสำเร็จมาก ความเป็นจริงของคนยุคปัจจุบัน ความคิดแบบนักสะสม The Collector's Mindset หลายคนหมกมุ่นกับการสะสมสินทรัพย์ ซื้อหุ้นเพิ่ม ซื้อกองทุนเพิ่ม ซื้ออสังหาเพิ่ม ไม่ใช่เพราะต้องการใช้ประโยชน์จากมันจริง ๆ แต่เพื่อการแข่งขันและการทำคะแนน เพื่อที่จะได้มีตัวเลขในพอร์ตที่ใหญ่กว่าคนอื่น สุดท้ายมันก็กลายเป็นเกมของอีโก้ที่ไม่มีวันจบสิ้น การยกย่องความยุ่ง สังคมยุคใหม่มักจะมองว่าคนที่ทำงานหลายอย่าง มีโปรเจกต์เยอะ และดูยุ่งตลอดเวลา คือคนเก่งและประสบความสำเร็จ ทั้งที่จริงแล้ว นั่นอาจจะเป็นสัญญาณของการบริหารเวลาที่ล้มเหลว และการขาดเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตก็ได้ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง ความจริงที่สวนทางก็คือ ความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงและลึกซึ้งนั้น ไม่ได้วัดจากการสะสม แต่วัดจากการปล่อยวางและการให้ การปล่อยวางในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการขายทุกอย่างทิ้ง แต่คือการปล่อยวางจากความยึดติดในผลลัพธ์ ปล่อยวางจากอีโก้ที่ผูกไว้กับตัวเลข มันคือความสงบในใจที่รู้ว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าตลาดจะเป็นอย่างไรก็ตาม ส่วนการให้คือจุดสูงสุดของความมั่งคั่ง เพราะความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณเก็บไว้ได้ แต่วัดจากสิ่งที่คุณสามารถให้หรือแบ่งปันออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรู้หรือเวลา เพราะการให้คือสิ่งที่สร้างคุณค่าและความหมายที่การสะสมเพียงอย่างเดียวไม่สามารถให้ได้ เมื่อเราทลายมิจฉาทิฏฐิทั้ง สาม ข้อนี้ลงได้ เราก็ได้ทำการรีเซ็ตและตั้งพิกัด จี พี เอส ทางการเงินของเราใหม่ไปที่ นิพพานทางการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือก้าวแรก ก้าวที่สำคัญที่สุดบนแผนที่สู่อิสรภาพ และเมื่อเราตั้งจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ จี พี เอส จะถามเราก็คือ แล้วเจตนาของการเดินทางครั้งนี้คืออะไร ในตอนต่อไป เราจะมาสำรวจองค์ประกอบที่สองบนแผนที่ สัมมาสังกัปปะ หรือความตั้งใจที่ถูกต้อง เราจะมาเรียนรู้วิธีการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ไม่ใช่แค่ฉลาด หรือ smart goals แต่ยังต้องเฉลียวด้วยปัญญา หรือ wise goals อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ว่ามีความเชื่อผิดๆข้อไหนเกี่ยวกับเงิน ที่คุณพร้อมที่จะปล่อยวางแล้วในวันนี้
เราได้เรียนรู้วิธีการเป็นผู้ขับขี่ที่ชำนาญ คือการฝึกฝนจิตใจ ให้มีทั้งความเพียร สติ และสมาธิ ผมหวังว่า การเดินทางครั้งนี้ จะแสดงให้คุณเห็นว่า เส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันคือการเดินทางเข้าข้างใน มันไม่ใช่การไล่ล่าหาเคล็ดลับการลงทุนที่ซับซ้อน แต่คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีทั้งปัญญา ศีล และสมาธิ ซึ่งเป็นอริยทรัพย์ที่จะติดตัวเราไปตลอด ไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม จังหวะเปลี่ยนเป็นกันเองมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับ เนื้อหาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากเจตนาที่อยากจะแบ่งปันแนวคิด ที่ผสมผสานระหว่างปัญญาโบราณ และความท้าทายในยุคปัจจุบัน
หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์ และอยากให้แนวคิดเรื่อง ความมั่งคั่งที่สมดุลนี้ เดินทางไปถึงผู้คนในวงกว้างมากขึ้น ผมขอฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันปัญญา และที่สำคัญที่สุด กด subscribe หรือติดตามช่อง ทางสายกลางการเงิน Money Dhamma ของเราไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปของเราครับ ทุกๆการสนับสนุนจากคุณ คือพลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป